นี่นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงรีวิวที่พัก วันนี้สาพาทุกคนมาสัมผัสความหนาวถึงจังหวัดเพชรบูรณ์กันเลย ที่พักนี้มีชื่อว่าเรือนทิพย์นาคารีสอร์ทซึ่งอยู่ด้านหลังของสาเห็นไหมคะว่ามีป้ายเช็คอินใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่พักแห่งนี้มีห้องพักหลากหลายประเภท มีวิวสวยงามมากๆเลยค่ะ ก่อนที่สาจะพาทุกคนไปดู กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมืออยากให้สารีวิวติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ
เรือนทิพย์นาคารีสอร์ทตั้งอยู่ที่ตำบลเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีที่จอดรถกว้างขวาง รวมถึงยังมีวิวมุมสูงแบบพาโนรามาและทะเลหมอกให้ชมด้วยนะครับ ที่นี่รองรับการจัดประชุม สัมมนา รวมถึงมีคาราโอเกะให้เช่าสำหรับผู้ที่มาเป็นหมู่คณะ และที่นี่ยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังมากมาย เช่น พระตำหนักเขาค้อ อุทยานแห่งชาติเขาค้อ จุดชมวิวทางหลวงเขาค้อ จุดชมวิวเขาค้อ Amazing Dinosaur กังหันลมเขาค้อ และที่อื่นๆอีกมากมาย
และบ้านหลังแรกที่สาจะพาทุกคนมาดูนั่นก็คือเรือนทิพย์ขาว ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพักได้สองคนค่ะ ราคาเดียวเท่านั้นทุกวันทุกเทศกาลและก็รวมอาหารเช้าด้วยค่ะ ด้านหน้ามีระเบียงให้นั่งแบบนี้ด้วย เดินขึ้นบันไดมาแบบนี้ ระเบียงไม้นะคะ มีที่นั่งเป็นโต๊ะไม้แบบนี้ด้วยนะ นั่งกินข้าวได้สูดอากาศได้นะ เข้าห้องพักกันเลย พอเข้ามานะคะ สิ่งแรกที่สาเห็นก็คือเตียงนอนจะอยู่มุมนี้นั่นเองนะ เป็นห้องแอร์ค่ะ แล้วก็จะมีหน้าต่างกระจกให้มองวิวได้ด้วย นอกจากมีแอร์แล้ว นี่ค่ะ เสริมด้วยพัดลม ข้างล่างมีทีวีให้ มีที่วางของให้นะ ฝั่งนี้ค่ะ นี่เขาเรียกว่าผ้าขนหนูสบู่หนีบติดไว้อย่างนี้เลย น้ำตามจำนวนคนนะ มีทิชชู่ให้ แล้วก็วางของตรงนี้ได้อีกนิดหน่อยนะ รวมถึงตู้เย็นนะคะ ฝั่งนี้ เปิดออกมานะคะ ตู้เย็นค่อนข้างใหญ่นะ สามารถซื้อของมาใส่ได้แบบจุใจเลย ห้องน้ำเปิดมานะคะ ห้องน้ำนี่ก็คือมีที่ปลดทุกข์นะ แล้วก็จะมีที่ล้างมือตรงนี้ พร้อมกับกระจก รวมถึงค่ะ ไม่ต้องกลัวหนาวแน่นอนนะ เพราะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันเลยค่ะ และหลังต่อมานะคะ เป็นตึกสองชั้นมีทั้งหมดสี่ห้อง ชั้นล่างแล้วก็ชั้นบน แต่สาจะพาทุกคนไปดูชั้นบน มีชื่อว่าเรือนทิพย์สามนั่นเอง ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทพักได้ทั้งหมดสองคน ราคาเดียวทุกวันทุกเทศกาลรวมอาหารเช้าแล้วด้วยค่ะ ตามมาดูกันเลย ถึงแล้วค่ะ เรือนทิพย์สามอยู่ตรงนี้นั่นเองเนาะ ด้านหน้ามีโต๊ะให้นั่งด้วย รวมถึงประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ ฝั่งนี้นะคะ มีราวตากผ้าให้นะ ทั้งบนและล่างเลย มีกระจกรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนะ ผ้าขนหนู น้ำดื่มอยู่ตรงนี้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ นี่เป็นห้องแอร์ มีแอร์อยู่ด้านบน รวมถึงเตียงนอนอยู่ฝั่งนี้นั่นเองนะ ยังไม่หมดค่ะ เสริมด้วยพัดลม ทีวี แล้วก็ตู้เย็น เปิดประตูกระจกเข้าไปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำนั่นเองเนาะ ล้างมือตรงนี้ได้ ชักโครก รวมถึงมีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ฝั่งนี้นะคะ ยังไม่หมดค่ะ ไฮไลท์ของห้องนี้มีวิวที่สวยงาม เดี๋ยวสาจะพาไปดูค่ะ นอกจากมีวิวที่อยู่บริเวณหน้าห้องพักแล้วนะคะ อ่ะ ดูกันก่อนเลยว่ามันสวยไหมล่ะ เรียกว่าห้องไฮไลท์เลยดีกว่า คนอ่ะส่วนใหญ่มาพักอ่ะจะมาพักห้องนี้เพราะว่าเห็นวิว ตื่นเช้ามาทะเลหมอกอย่างนี้ มาถ่ายรูปเซลฟี่อย่างนี้ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีจุดที่สูงกว่านั้นอีก เดี๋ยวสาจะพาขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ ด้านบน ตรงนี้นะคะ มีที่นั่งให้ด้วยนะ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็วิวที่เรียกได้ว่าสูงที่สุดสวยที่สุด แล้วก็เห็นได้แบบ โอ้โห ไม่ได้ว่าหนึ่งร้อยแปดสิบนะ เรียกว่ารอบเลยเป็นสามร้อยหกสิบองศาว่างั้นเถอะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวสาจะพาทุกคนไปดูห้องพักอื่นกันค่ะ และหลังต่อมาอยู่ตรงนี้ค่ะ มีชื่อว่าเรือนทิพย์เจ็ด พักได้ทั้งหมดสี่คน ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ นี่ด้านหน้าเขาเขียนว่าห้ามสูบบุหรี่นะ แล้วก็เป็นประตูกระจกบานเลื่อน เข้ามาปุ๊บสัมผัสได้ถึงความกว้างเลยนะ เห็นไหมคะ ฝั่งซ้ายมือสาด้านบนคือทีวีจอแบน มีตู้เย็นนะคะ น้ำตามจำนวนคนเนาะ รวมถึงฝั่งนี้ค่ะ มีเตียงทั้งหมดสองเตียงพักได้สี่คน ตรงกลางนี่คืออะไร มีโซฟาให้นั่งด้วยนะ มีโต๊ะกระจกให้มีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ วางอยู่ฝั่งด้านนู้น รวมถึงตรงนี้ค่ะ เปิดมาก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ กระจกฝั่งนี้มีที่วางของให้นิดหน่อย รวมถึงล้างมือได้ ราวตากผ้าค่ะ ชักโครก รวมถึงเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ และจุดนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นไฮไลท์ของที่พักแห่งนี้เลยก็ว่าได้ เป็นเต็นท์กระโจมที่อยู่ริมผา มีแค่สองหลังเท่านั้น ถ้าใครอยากนอนต้องรีบจองกันหน่อยนะคะ ซึ่งเต็นท์นี้พักได้ทั้งหมด สี่ คน ราคาเต็นท์ละ สองพันห้าร้อย บาท ทางเข้ามีสองทางด้วยค่ะ เดี๋ยวพาเข้าทางด้านนี้กันก่อนเลย นี่เห็นไหมคะ เต็นท์สีขาวนวลสะอาดมากๆ นี่ขอก้มนิดนึงพอเข้ามานะคะ ก็จะเห็นว่ามีทั้งหมดสองเตียงนะคะ นี่ฝั่งซ้ายมือของสาและฝั่งขวามือก็คือหัวนอนฝั่งนี้ค่ะ มีผ้าห่มให้นะ รวมถึงน้ำดื่มให้ แล้วก็นี่ค่ะ ผ้าขนหนูรวมถึงสบู่นะคะ มีตรงนี้เลย เรียกได้ว่าพอตื่นนอนมาอยากดูวิวใช่ไหม สักนิดนึงแล้วก็เปิดมา แบบนี้ค่ะ แล้วก็แหวกออกไปแบบนี้ บอกได้เลยว่าวิวสวยงามมาก เห็นไหม เห็นภูเขาเห็นวิวและถ้าบางวันนะคะ ตื่นมาโชคดีหน่อย เห็นทะเลหมอกอีกด้วย ไฮไลท์ มีเปตะข่ายให้เรามาถ่ายรูปเช็คอินได้ด้วยนะคะ ถือว่าสวยงามมากๆเลย และจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นอกจากเต็นท์กระโจมที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะคะ นั่นก็คือรถบ้านมีแค่หกคันเท่านั้น หากใครอยากจะมาพักนะคะ รีบจองเข้ามาค่ะ ราคาอยู่ที่คันละ สามพัน บาท พักได้สองคนค่ะ ในนี้มีห้องน้ำในตัวด้วยนะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราขึ้นมาที่เรือนทิพย์แคมเปอร์แวนหรือว่ารถบ้าน เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของสาเลยก็ว่าได้นะคะ โอ้ยสวยงามมากๆขอเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลย มีที่นั่งแบบนี้ให้ สองคนค่ะ มองวิวเป็นกระจกหน้าต่างแบบนี้ ด้านบนนะคะ เปิดเก็บของได้ด้วย แล้วฝั่งนี้นะคะ นี่ด้านนี้ เปิดมามีตู้เก็บของได้ด้วย จะบอกว่ามีช่องเก็บเยอะมาก นะ รวมถึงทีวีค่ะ อยู่ทางนี้ ด้านล่างแบบนี้นะคะ เปิดมาก็คือเป็นตู้เย็นไซส์มินิแบบนี้ค่ะส่วนน้ำนะคะก็จะอยู่ฝั่งนี้ตามจำนวนคน แล้วก็จะมีนี่คืออะไร ผ้าขนหนูกับสบู่นั่นเองนะคะ เตียงนอนค่ะ ด้านบนนี้เห็นไหมคะว่ามีแอร์ ยังไงก็ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ รอบด้านนี่เห็นได้เลยนะคะ ว่าเป็นหน้าต่างกระจกสามารถมองเห็นวิวได้ ถ้ากลางคืนนะคะ มีม่านค่ะ ไม่ต้องกลัวโป๊ะ ปิดค่ะ มิดชิดปลอดภัย เตียงนอนนะคะ นอนได้สองคนเป็นขนาดหกฟุตนะคะ ดีค่ะสบายมีหมอนแล้วก็ผ้าห่มให้แบบนี้ค่ะสีขาวสะอาดเลยยังไม่หมดนะคะที่บอกว่าห้องนี้มีห้องน้ำในตัวไปดูกันค่ะนี่ค่ะด้านหลังก็คือห้องน้ำนั่นเองมีห้องน้ำในตัวเปิดมาแบบนี้แล้วก็เปิดไฟตรงนี้นะคะพอเข้ามานะคะนี่ฝั่งนี้นะคะคือที่อาบน้ำนั่นเองมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะไม่หนาวอย่างแน่นอนเนาะวางสบู่ได้ตรงนี้รวมถึงฝั่งนี้ค่ะมีที่เก็บของได้ด้วยอันนี้คืออะไรสปริงเด้งนิดนึง <laughs> คือตู้เสื้อผ้าไซส์มินินั่นเองน่ารักมากแขวนผ้าได้ตรงนี้ด้วยยังไม่หมดนะคะฝั่งนี้นะคะนี่ก็คือชักโครกนั่นเองรวมถึงก๊อกน้ำล้างมือตรงนี้ค่ะนอกจากที่นี่นะคะจะมีห้องพักที่หลากหลายแล้วนะยังมีบริการลานกางเต็นท์แบบนี้อีกด้วยซึ่งมีเห็นไหมเต็นท์ที่หลากหลายมากๆเลยนะสำหรับคนที่ไม่ได้เอาเต็นท์มาเองจะมาเช่าที่นี่ก็ได้ราคาคนละสามร้อยห้าสิบบาทรวมเครื่องนอนรวมอาหารเช้าอีกด้วยค่ะซึ่งเต็นท์หนึ่งเนี่ยพักได้สองคนและสำหรับใครที่นำเต็นท์มาเองคิดค่าเช่าพื้นที่คนละสองร้อยบาทรวมอาหารเช้าแต่ไม่มีเครื่องนอนให้ยังไงก็นำมาเองนะคะแต่ไม่ได้นอนตรงนี้นะจะไปนอนบริเวณรถบ้านนั่นเองค่ะและสำหรับตรงนี้นะคะถ้าตื่นนอนมาเปิดประตูออกมาเห็นวิวค่ะบางทีเห็นทะเลหมอกด้วยถือว่าเป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาอาหารมื้อเย็นของสาแล้วซึ่งที่พักแห่งนี้นะคะไม่ได้มีบริการอาหารขายในที่พักนะคะหากใครอยากจะทานก็คือออกไปเนี่ยค่ะแค่ปากซอยเองมีร้านค้าร้านขายของเนี่ยรวมถึงร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกออกไปนะคะแล้วอยากจะทานไม่เป็นไรค่ะที่นี่เขามีบริการเป็นหมูกระทะนั่นเองสั่งจากรีสอร์ทได้เลยนะคะเดี๋ยวเขาบริการส่งถึงที่เลยนะจ๊ะราคาก็จะมีอยู่สามแบบด้วยกันเนาะแบบแรกคือชุดเล็กนะคะราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาททานได้สองคนชุดขนาดกลางนะคะราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาททานได้ สามถึงสี่ คนและชุดสุดท้ายนะคะคือชุดใหญ่จัดเต็มมากสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะทานได้ห้าคนนั่นเองนะคะและชุดที่สาเลือกมาในวันนี้นะคะเป็นขนาดไซส์กลางค่ะก็จะมีหมูมีกุ้งมีเต้าหู้ไข่เสิร์ฟมาพร้อมชุดผักวุ้นเส้นแล้วก็ไข่ไก่ค่ะราคาที่พูดไปทั้งหมดนะคะนี่รวมอะไรบ้างมีเตาใส่ถ่านให้เรียบร้อยเลยจุดไฟมาพร้อมถ่านมีกระทะให้แล้วก็มีน้ำจิ้มพร้อมกับอุปกรณ์นะคะสามารถทานได้เลยค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เมื่อคืนอากาศเย็นทำให้สานอนหลับสนิทเลย ที่สำคัญนะคะ ตื่นเช้ามารู้สึกสดชื่น แล้วก็ได้เห็นทะเลหมอกด้วย รู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ ราคาทุกห้องนะคะที่สาพูดไปทั้งหมดเนี่ยรวมอาหารเช้าแล้วเป็นไลน์บุฟเฟ่ต์ข้าวต้มนั่นเอง สามารถทานได้บริเวณ reception ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าไปจนถึง สิบโมงเลยค่ะ เรียกได้ว่ากินกันไม่อั้นเลยทีเดียวสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาที่พักหลากหลายรูปแบบ มีวิวสวยๆ และก็ตื่นมาเห็นทะเลหมอกนะคะ ลองเปิดใจมาพักที่เรือนทิพย์นาคารีสอร์ทดูค่ะ ตอนนี้สาต้องขอตัวไปก่อน ก่อนจากกันค่ะอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วครั้งหน้าสาจะพาทุกคนไปพักฟินๆที่ไหน ห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะ ตอนนี้ขอตัวก่อนนะคะ จะไปกินอาหารเช้าค่ะ บ๊ายบาย สดชื่นมาก